มา ก้มหัวด้วยก้มหัวด้วยเอ้ยเก่งจังเลยเก่งเก่งเก่งมาทางนี้ลูก เบาๆนะลูกนั่นแหละอ่าอันนี้เอ่อเซียนแล้วค่ะสองมือ ไหว้ด้วยลูก หลวงตาไม่ใช่ผอลูกหลวงตาก้มหัวอ่ะก้มศีรษะเออไป สาวใส่เลยคนนี้ไม่ต้องสอนแล้ว เก่งลูกเก่งมาเลยค่ะ อ่า อืม สองมือลูกสองมือ อ่านั่นแหละ โอ้โห มาจากคนสวยพระพายมา เออ จ้าจ้าหลวงตาก้มหัวด้วยเออ มาเลยค่ะสองมือครับลูกยกสองมือเลยช้าๆลูกอืมไป มาค่ะ สวยค่ะ อืม อืม เก่งค่ะ มาครับน้องป๋อป๋อถือใส่สองมือเลยนะลูก เก่งอุ้ยป๋อไหว้สวย อืมเก่งลูกเก่งเก่งใส่บาตรสองมือนะลูกนะ โอ้โห อะไรลูก โอ้เก่งมากเก่งมากมาเลยครับบายไม่ต้องวิ่งใจเย็น โอเค ไม่ต้องใจร้อนกันใจเย็นๆ อ่ามาที่เหลือเหลือแต่เซียนแล้วอืม โอเคค่ะพุทธศาสนิกชน ไม่ต้องวิ่งนะลูกเดินมานะลูกนะอ่าน้องใส่สองมือลูกใส่สองมืออ่า เออไหว้หลวงตาก่อนไหว้อืมไปเลยลูก โหแล้วหนูเอาไว้ข้างหลังทำไมล่ะ ไหว้หลวงตาด้วยเหมาะสบตาหลวงตาด้วยเออไป เก่งลูก มาจ้ะมาปางเอาใส่ในบาตรเลยลูก อืมมาปางเก่ง นะเยี่ยมยอดไปเลย ลืมหรือเปล่าไหว้หลวงตาก่อนอ่า คุณแม่ คุณแม่น้องพร้อมมานั่งรับศีลรับพรด้วยกันก่อน เดี๋ยวค่อยชำระ โอเค อ่า มาเลยลูก เอาใส่สองมือนะคะ อ่า อืม เก่งลูก อันนี้อนุบาลสองนะคะ โอ้ ไม่ต้องละ มืออาชีพละ ใจเย็นๆนะลูกนะ ไหว้สวยๆ อืม เวลาอยู่ต่อหน้าหลวงตาเราต้องสำรวมลูก อ่า สวยค่ะ สวย ใช้สองมือนะลูกในการใส่บาตรนะคะ เวลาไหว้ก้มศีรษะด้วยนะคะ ก้มหัวลงนะลูก อืม เดินมาเลยจ้ะคนสวย นั่นแหละ อู้ อนุบาลสองมีแต่คนเก่ง ผู้มีประสบการณ์ <laughs> อ๋อ สองมือน้องทาน เก่งลูกน้องทาน มาเลยค่ะ เวลาไหว้ก้มศีรษะด้วยนะลูก อืม สองมือครับ สองมือใส่บาตรสองมือนั่นแหละ อ่า ใช่ละเก่งมาก มาเลยเจ้าสัว ไหว้พอด้วย ไหว้หลวงตาลูก มา ถือของใส่เบาๆ สองมือลูก สองมือ อ่า ใส่ ใส่ในบาตรเบาๆลูก นั่นแหละ เก่งค่ะลูก เก่งค่ะ อืม มาร์คเซียนละ ใส่สองมือนะลูกนะ แล้วก็ไหว้ก้มศีรษะด้วย นั่นแหละ ถูกต้องลูก ถูกต้อง โอ้ เก่ง ออสการ์ไหว้ด้วยลูก ออสการ์ หลวงตา เอาละ ซีเคร็ตมาแล้วค่ะ <laughs> ทำไมต้องอ้อนหลวงตาด้วยล่ะ ไหว้หลวงตาด้วย ตรงนู้น โอ้ย ไหว้หลวงตาก่อน มามามาอ่ะ ไหว้หลวงตา อ้อม เออ อ้าว เก็บตัวซีเคร็ตได้ อนุบาล อนุบาลสามจ๋า ใส่เบาๆ เวลาไหว้ ศีรษะต้องก้มนะคะ นั่นแหละแบบวีนัสสวยมากเลย อ่า เวลาไหว้ศีรษะหนูต้องโค้งก้มลงเลยลูก อนุบาลสามเยี่ยมยอดมาก ไม่ทำให้ผิดหวังเลย ใจเย็นๆนะลูก เวลาถือถือใส่สองมือ ไหว้สวยมาก อ่า คุณแม่น้องพร้อมอยู่ไหมจ๊ะ
ไปไปเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
คุณแม่อยู่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวมาใหม่
อ๋ออ๋อ คุณแม่คะเดี๋ยวเชิญเข้ามากรวดน้ำกับน้องพร้อมเลยค่ะ อ่า คุณครูคะจัดต่อน้องพร้อมแยกออกมาหน่อยค่ะ น้องพร้อมอยู่ไหนลูก น้องพร้อมลุกขึ้นลูก เดี๋ยวมากรวดน้ำกับคุณแม่ เด็กๆจ๋า อ่า สกายนั่งดีๆ สกายนั่งหันมาทางนี้ อ่า เด็กๆจ๋าเปิดฝาขวดน้ำรอเลย แล้วอย่าหกนะ เปิดฝาขวดน้ำเลยลูก ใครที่เสร็จแล้ว คุณแม่ แจ๊ะหยุดหยุดหยุดคุณหยุด เรียกคุณแม่ ค่ะ ค่ะ เด็กๆคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูไล่ทีละห้อง อนุบาลสามพร้อมหรือยังลูก อนุบาลสองพร้อมแล้วหรือยังคะ อนุบาลหนึ่งเตรียมพร้อมไหมลูก อ้าว ตั้งสติ ตั้งจิตให้ดี อธิษฐานให้ดี ส่งความรัก นะคะ ส่งบุญกุศลที่เราทำวันนี้ถึงคนที่เรารัก นั่นก็คือคนในครอบครัวเราค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
ยาวาริวหาปุราปริปุเสังฆรัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปาคปเต เอเตตังปรินังโตหังกิปเมวะสมิตันโต สัพเพโพรันโตสังฆปาตันโต วนาโสยะถา นิมณิโต เทระโสยะถา สัพเพยติโยวิวาทันตุ
พนมมือเลยลูก พนมมือได้ละค่ะ
ภะโรโค วินาศตุมาเนภวะวันตรายโยสุขีเนธา โยโภภวะภิวาทนาเส เรตเนตัง โอนาปัจจายโตกาตาโล ธรรม วานันติอายุวันโน สุขัง ภาลังเจริญ
สาธุ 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 เด็กๆจ๋า เด็กๆพนมมือค้างไว้ก่อน จนกว่าหลวงตาจะเดินเลยออกจากประตูโรงเรียนลูก เก่งมาก สำรวมก่อนนะคะ ฟังสัญญาณคุณครูนะลูก เดี๋ยวเราจะไป กรวดน้ำกันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่กรวดกับน้องพร้อมเสร็จเดี๋ยวมาเลยก็ได้ค่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไปไหนล่ะ อ้ามเก็บก่อน
อ๋อ
อ๋อพี่ให้ผมทำ กวดต่อ เอามาเลยจ้ะ ต่อต่อกันไปเลยฮะต่อต่อกันไปเลยต่อต่อกันไปเลย ต่อต่อจี้จี้กันไปเลยครับจี้จี้กันไปเลย